สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 ครับผม ลุงดาวครับลุงดาวลำพูนวันนี้มารับจ็อบ เอาวัวมาส่งที่วังประจบแล้วนะครับรับจ็อบ ใส่วัวชาโลเล่ไปลงจังหวัดลำพูนครับ ชาโลเล่ทั้งหมด 9 ตัวนะครับ ดูสเปคดูอายุนะครับ2ตัวนี้ขึ้นมาแล้วไปลำพูนบ้านอะไรลุงดาว
ไปบ้านที่
บ้านทิลำพูน ไปเข้าขุนใช่ไหม ดูครับสเปคที่เข้าขุน7ตัว คู่นี้เท่าไหร่ลุงวอน
104,000ครับ
104,000นะครับ นี่ครับ104,000ตัวละ52,000ครับ ไป โอ้เดี๋ยวผมไล่ช่วยเขาไล่เนาะ ส่งพ่อวัวได้เลยหัวโล้นเนี่ย
ทับแน่ตรงเนี้ย
ทับแน่เขี้ยวอะไรไม่รู้เขี้ยวอะไร
ขาย65,000ได้
เขี้ยวอะไร
ไม่รู้ว่าไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูเขี้ยว
ไป ลูกไป
9ตัวนะครับวันนี้ลุงดาวเอาไป9ตัว ตัวนี้52,000 เฉลี่ยนะ
ของวัวได้แน่
สวยครับ
ผมก็โลกเลย
ค่ารถเท่าไหร่ไม่ทราบครับไปรับที่ปลายทาง ตัวนี้ก็กล้ามเนื้อตัวดีครับ
ไปไหนเนี่ยงัวไปเหนือ
ไปลำพูนครับ
ไป
ขึ้นแล้วนะครับ104,000ครับไปแล้วนะครับ
104,000
ในนี้4ตัวของลุงวอนครับขายไปเฉลี่ยตัวละ 42,000เนาะ
เล่เล่เล่
นี่ 42,000เนาะลุงวอน นี่นะครับ เฉลี่ยตัวละ 42,000ครับ4ตัว ตัวนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้ไปด้วยนะครับแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เขามาฝากไว้ นี่ครับ เขามาฝากไว้ สวยครับสวยครับ นี่เฉลี่ย 42,000นะครับ นอหนู ตัวนี้ก็ ล่ำบึก ตัวนี้ก็ล่ำบึกครับ
วัวเดินลุ้นกันเลย
ได้รุ่นได้อายุเสมอกันเปี้ย
แกงกันเลยว่า
พอเหลือไม่รู้
เอ้มือทำไมกันนะ
ลุงวอน
ไอ้สองคนเนี่ย
ลุงวอนพอเหลือเลยครับชุดนี้
ก็เหลือมาก
สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับลำพูนมาตากตากไปลำพูนครับ
วันนี้ก็ซื้อร้อนโกนะ40,400มานี่ก็800แล้วก็ขาย2,000นั่นก็ซื้อลูกเล่นแต่ลำพูนไม่หลงแล้วเนี่ย
นี่ลุงวอนอายุ 70 กว่ายังแข็งแรงอยู่เลยนะครับขาวัวนะครับ
ตัวนั้นเราซื้อตั้ง 1,500
แข็งแรงครับ
เฮ้ย
เมื่อก่อนรักครับตอนนี้หันมาค้า
มา
ไอ้เหี้ย
กล้องวงจรปิดเยอะ
ไปแล้วคุณก็เลย
เมื่อก่อนรักเอาครับตอนนี้หันมาค้ากล้องวงจรปิดเยอะ
เบื่อคุกเนี่ยแล้ว
เบื่อคุกแย่แล้ว ไป เดี๋ยวช่วยเขาไล่เอ้ย มีเห็บเยอะนะครับนี่ไปต้องถ่ายพยาธิเลยเนี่ย ฉีดยาถ่ายพยาธิแล้วแน่นอน ฮะ
เฮ้ยไปลูกไป ไปกินงามน้ำใสแล้วลูก
นี่
ไปไป
ยาไม่ทำนะไม่ใส่อย่างกินกัน
ไป
อาร์ตก็มากวน
นอนอุ่นนะ
คุณก็มันไม่เอาอะไปบอกมันกินน้ำใสอะ
กี่ตัวเนี่ย
9 ตัวตัวที่8ขึ้นไปแล้วนี่ตัวที่9ครับนี่เขาฝากไว้ แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ก็ระดับเดียวกันเลยนะ
ก็ราคาเดียวกันแหละ
นี่ ระดับเดียวกันเลยครับตัวที่9โยงดี
แสน กว่า
มันก็เท่าๆกันนั่น
ไปเจอกันที่ลำพูนครับ
ไป
บ้านทิลำพูน ขนส่งโดยลุงดาวคนเดิม
เดี๋ยวลุงดาวเอาค่าตั๋วไหมนะ ฮะ
9 ตัวครับพร้อมเดินทางครับผมเราไปเจอกันที่ลำพูนนะครับไปเข้าขุนครับผม
นึกว่าลุงดาวได้งานแล้วไม่ต้องเอาลุง
ลุงดาวก็เอาวัวตัวเมียมาลงที่วังประจบนะครับแล้วก็รับจ้างลากกลับไป ครับผมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับชุดนี้สวยๆเลย
มีกำไร500 ค่าตั๋ว 200 ก็เหลือ 300คู่เนี้ย
ตัวเท่าๆกันเปี้ยเลยครับผม
เอาแล้วมันยังดีอยู่มันได้ขาย